ฮะทุกคนตอนนี้นะครับพวกเราสี่คนติดอยู่ในห้างอีเกียนะครับ
หนูหนูอยู่บ้านเพื่อนแล้ว
ตอนนี้เราต้องสร้างบ้านเพื่อป้องกันตัวเองเพราะถ้าตอนกลางคืนเราจะเจอกับอีเกียเราอาจจะโดนจับตัวไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่เราอาจจะโดนอีเกียทำร้ายเราไปได้
งั้นเดี๋ยวนะครับวันนี้นะครับเราได้น้องบอสนะครับเป็นคนที่เล่นแมปอีเกียเก่งมากๆน้องบอสครับเป่าสัญญาณเรียกทุกคนเลยครับไปเดี๋ยวน้องบิงกับน้องไบร์ท
เฮ้ยหนู หนูเจอใครอยู่ตรงนี้
รีบไปรวมตัวกับน้องบอสเลยครับโอเคครับทุกคน
เร็วเร็ว ถึงบ้านแล้ว
ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วครับเราจะต้อง
เย่
เราต้องสร้างบ้านใช่ไหม นี่นี่สร้างบ้านแล้วครับตอนนี้ทุกคนช่วยกันสร้างบ้านอยู่
อ่ะ
บอสมาเร็วครับบอส
พี่พี่บายบอยอยู่นี่เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจอกันแล้วเจอกันแล้ว
เย้
ภารกิจต่อไปเราต้องทำยังไงครับบอสเกมนี้
เรา เราต้องสร้างบ้านหรือไม่ว่าหา หาบ้านเพื่อนได้
โอเครีบเลยครับบอส
หนูหาบ้านเพื่อนเจอแล้ว
แล้วหนู ที่บ้านไหม
ตอนนี้เราเจอบ้านเพื่อนแล้วครับ
โอ้ย
แต่แต่ว่าหนูขอเอาอาหารเพื่อนหน่อย
นี่ตอนนี้ไบร์ททำผนังอยู่โหบ้านเพื่อนเรามีของกินด้วยอะไบร์ท
ใช่มี
ใช่
มีของกินเยอะด้วย
ใช
มี่ทีวีด้วยมียารักษาด้วย
ทุกคนครับเรามาเช็คจำนวนผู้เล่นก่อนตอนนี้น้องไบร์ทอยู่ไหน
ตอนนี้หนูอยู่
น้องบอสอยู่ไหน
หนูยังอยู่
อืม
แล้วน้องบิงอยู่ไหน
ในบ้านเพื่อน
บิงไม่อยู่ค่ะ
อ้าว
ต้องเป่าเรียกบอส
ทำไมบิงอยู่คนเดียวล่ะไบร์ทเป่าเรียกเร็ว
บิง เป่าเรียกบิง เป่าแล้ว
เราเป่านกหวีดเรียกน้องบิงนะครับ
ก็บิงไม่
เฮ้ย
ตอนมืดแล้ว
เฮ้ยทุกคนตอนนี้มืดแล้ว
มืดแล้ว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 
มืดแล้ว เฮ้ยบิงไปไหนอะ
พี่ไว้บอให้อาหาร
เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราเหลือแค่สามคนแล้วว่ะน้องบิงออกไปแล้ว
มีเพื่อนๆไม่ขอกินน้ำก่อนให้โล่งอกโล่งใจ
ลงอกลงใจครับเฮ้ยเหมือนมีใครมา
เฮ้ยอีอีอีเกีย
มาแล้วอะ
ใช่ หรือว่ามันจะมาทำร้ายเราแน่เลย
มาแล้ว อืม
หรือถ้ามันเข้ามาได้เราโดนทำร้ายแน่
เอ้าแล้วมันจะเข้ามาได้ไหมอะบอส
ไม่ได้มาแต่ว่าตรงนี้มันเป็นกระจก
ไม่ได้ เฮ้ยตรงนี้มัน
ฮะมันยังเปิดอยู่อ่ะไบร์ท ตรงนั้นมันเป็นรูอยู่อ่ะ
เออ
อุ้ย
โอ้ยปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วโอ้ยทุกคนเมื่อกี้เกือบเจอเกือบเจอช่องว่าง
เดี๋ยวไป
เฮ้ยเพื่อนยังไม่ปิดอ่ะ
โอ้ตอนนี้นะครับ
โอ้ยเพื่อนปิดแล้ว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 
ไม่กลัว
เฮ้ยอันนี้คืนวันแดงเดือดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อันนี้คือ
เป็นคืนวันธรรมดาใช่ไหมอ๋อ นี่ตรงนี้เขาบอกจำนวนอีเกียนะครับมีทั้งหมดสิบสองตัวมันจะเดินไปเดินมาเต็มไปหมดเลย
วันนี้วันที่สิบสองแล้วขอเปิดทีวีก่อน
โอ้เปิดทีวีได้ด้วย
จะไปเอาเก้าอี้มานั่งดู
โอเคอุ้ยอ๋อไว้ย้ายเก้าอี้
เฮ้
<laughs> เก้าอี้ร่วงเลย ตั้งเก้าอี้ตั้งได้ไหม
ไม่ต้อง
ตั้งได้ไหมโหมันติดมันติด
เออ
โหมันตั้งยากอะไบร์ทไบร์ททำไม่ได้เลยอะ
เอ้ย
โอ้ย <laughs> เก้าอี้ไม่ตั้งอะเราจะออกไปแล้วนะครับเราจะไปดูซิว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยออกได้แล้วตอนนี้พ่อแบงค์ออกมาแล้วครับ
อื ม หนูไม่ชอบ
เฮ้ยทุกคน มันไม่มีอีเกียเลยอะ
พ่อกลับให้หนูเลยนะพ่อกลับให้หนูเลยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวพ่อกลับให้เฮ้ยแล้วตรงนี้เขาทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยใครตามพ่อแบงค์มาปะ เหมือนได้ยินเสียงคนเดินเลยอ่ะ เฮ้ยบอส บอสมาเหรอ บอสอยู่ข้างหลังเหรอ เฮ้ยไม่มีใคร ไม่ต้องกลัว มีมี
เสียงไฟ
โอ้มีไฟอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้เราต้องเดินไปสำรวจนะครับ เราจะเดินไปหาว่าอีเกียมันหน้าตาเป็นยังไง ทุกคนเคยเห็นหน้าตามันไหม
มันก็จะฆ่าเรา
มันจะมีไหมตัว
เฮ้ย
ไม่รู้ฆ่า
ตัว
เฮ้ย
หนูไม่ได้
เฮ้ยบอสเจอเหรอ
มีตัวมีตัวดำดำตัวดำดำ
ฮะ เฮ้ยมันเป็นเงาดำๆเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย น่า น่ากลัว
ไป
เช้าแล้ว
พ่อแบงค์ผ่านแล้ว พ่อแบงค์ออกมาเดินข้างนอกอ่ะ แล้วพ่อก็ไม่โดนทำร้ายเก่งไหม
หนูเก็บอาหารก่อน
ไป เรามาเก็บอาหารกันก่อน เมื่อกี้นะครับ บอสเจอตัวดำๆเป็นเงามืดๆ
ไปรีบวิ่งไปเลย
โหเมื่อกี้ขนลุกเลยอ่ะ ตอนบอสเจออ่ะ แล้วดีนะที่มันเช้าพอดี
มันคือตัวตลก
เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่แซกนะ
ตัวที่มันตลก
ซีกอะใช่ซีกไหม
ไม่ใช่สีคือดวงตา
อ๋อ อ๋อ ซีกคือดวงตา
ใบเจ้าจัดวางตรงไหนดีเนี่ย
โอ้ตอนนี้เรามีอาหารเยอะเลย เราวางอาหารไว้เต็มไปหมดเลย แล้วเราก็มี first aid ด้วยนะ เป็น เป็นกระเป๋าพยาบาลใช่ไหม
ใช่
เอาไว้ช่วยรักษาตอนที่เราโดนอีเกียทำร้าย
ใช่
ใช่
เราหนี เราต้องหนีเข้าบ้านให้ทัน
แล้วมันเชื่อเจ้า
ใช่แล้ว พอพอเราโดนอีเกียทำร้ายไปหนึ่งที
มันมันช่วยได้ดีด้วย
โอ้โห
ขอกินขนมก่อน
โอ้ มีขนมโดริโทสด้วย
แล้วก็มีคุกกี้ด้วย
ใช่
คุกกี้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 ปุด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 
กี้ปุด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 
ปุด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 
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เช้าแล้ว เราจะมาทำบ้านชั้นสองกัน ที่ชั้นสองของเรานะครับ จะมีเตียงนอนอยู่ น้องไบร์ทกำลังย้ายเตียงนอนอยู่ นี่ ย้ายได้ไหมไบร์ทมันเหมือนติดติดนะ มันติดตู้หรือเปล่า โอ้โห ตอนนี้น้องไบร์ทขึ้นมาบนหลังคาแล้วอะบอสครับ
หนูขึ้นมาแล้ว
บอสมาช่วยหน่อย
หนู หนูไม่หนูไม่เจอใครเลย
บอส เป่าเรียกบอสหน่อยทุกคน โอเค ได้ยินไหมบอส
ไม่ได้
อ้าว เฮ้ย น้องบอสหลงทางน้องบอสมันใกล้มืดแล้วนะ
หนูต้องหนูต้อง เฮ้ยมีตั้งสิบสามตัว
ใช่ บอสเร็วๆเข้า
เอ้าหนูไม่เจอใคร
เฮ้ยทุกคนคืนนี้มีอีเกียสิบสามตัว
เฮ้ยเจอแล้ว
เจอยัง
อีเฮ้ย เจออีเกีย
เฮ้ย เฮ้ยบอสเจออีเกีย อ๋อ
นี่
โหเจอพนักงานอีเกียจริงด้วย แต่ว่าตอนนี้ตอนกลางวันใช่ไหม ถ้าตอนกลางวันน่ะ พนักงานอีเกียเขาจะทำอะไรเราไหม โอเคครับทุกคน น้องไบร์ทจะออกไปดูแล้ว เดี๋ยวไบร์ทจะพาเพื่อนๆไปดูพนักงานอีเกีย โอ้ ที่ห้างอีเกียเขาขายเฟอร์นิเจอร์เยอะเลยใช่ไหมไบร์ทตอนนี้เราเดินมาที่โซน โซนอ่างล้างหน้ามา
จะยอมแพ้แล้ว
ทำไมอะไบร์ทตอนกลางวันมันน่ากลัวเหรอ ตอนกลางวันมันไม่ต้องกลัวไม่ใช่เหรอไบร์ท
ก็หนูกลัวมันเผลอมืดอ่ะหนูกลัวกลับไม่ทันอ่ะ
อ๋อ อ๋อ น้องไบร์ทกลัวกลับไม่ทัน อุ้ย มีสไลเดอร์ด้วย อุ้ยพ่อเจอเพื่อนคนนึงอะไบร์ท
ไม่ใช่เพื่อนคือของเล่น
อ๋อ นี่คือตุ๊กตาปลอมเหรอโหตรงนี้เป็นโซนเด็กนี่นะ ใช่ไหม โซนของเล่นเด็ก นี่ไง พ่อแบงค์เริ่มหลงทางแล้วอะมันกลับบ้านทางไหนอะไบร์ท
ก็นี่ไงพ่อตามพ่อตามหนูไป
อ๋อตามตรงนี้ไปอ๋อมันมันชื่อว่า
ตรงนี้ตรงนี้
waypoint โอเคได้ได้พอรู้ละเหรอ
พาไปให้หนู
อุ้ย
เฮ้ย
หนู
พ่อ
เฮ้ยมืด
กลับให้หนูกลับให้หนู
ทุกคนมันมืดแล้วอะ
พ่อกลับให้หนู
เอ้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามา
เฮ้ยอีเกียเข้ามา
พ่อพ่อเอามามาตรงนี้
ทุกคน พอแบงค์อุ้ยอีเกียเข้ามาไปทางไหนไบเร็ว
คนใจข้างบน
เฮ้ยทางนี้เร็ว
ไบไบ ไบ อุ้ยอ๋ออ๋อมุดมุดมุดเข้าซอกใต้บันได
คนใจข้างบน
อุ้ยทุกคนอีเกียหลุดเข้ามาในบ้านเราโอเค
เฮ้ยอีเกียมันมันมันเดินเหมือน
ทำไมอีเกียมันเดินชนเดินชนกำแพงบ้านเราอ่ะตึงตึงตึงเดี๋ยวพ่อจะออกไปจัดการอีเกียเองตัวไหนมันแกล้งบอสอ่ะ มาเฮ้ยไบไบทำไงไบ
พ่อ
ไบไบเร็วไบทำไง
พ่อปล่อยให้หนูทำเองอ่ะ
โอเค
งั้นหนูออก
เลือดหนูเหลือห้าสิบเก้าแล้วเนี่ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราเปิดมาเราก็ถึงคืนวันที่สิบสี่แล้วแล้วน้องบอสโดนกำจัดไปแล้วตอนนี้เหลือน้องไบร์ทนะครับเป็นคนสุดท้าย ตอนนี้เราหลบอยู่ใต้บันไดเราออกไปไหนไม่ได้เลยโอเคครับทุกคนงั้นเรามาปิดคลิปเลยไหม
ปิด
ปิดคลิปยอมแพ้เลยไหม
แล้ว
งั้นงั้นเดี๋ยวพ่อออกไปให้อีเกียจัดการเลยนะแล้วเราก็ปิดคลิปเลย
ปิด
วันนี้วันจันทร์
โอเคครับทุกคนเราจะออกจากเกมนี้นะแต่ก่อนอื่นพ่อแบงค์จะไปดวลกับอีเกียหน่อยพร้อมแล้วไป
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยแมวจะมา เฮ้ย แมวจะมา
ขนมเตโรทาโร่
อุ้ย อุ้ย
อ๋ออันนี้หมอกลงฆ่าได้
อุ้ย
มันหมอก
จบแล้วครับทุกคน นี่ก็คือการเล่นเกมอีเกียครั้งแรกของพ่อแบงค์
อืม
งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน สำหรับเกมนี้สนุกไหม
ไม่ไม่
สนุกไหม
ไม่
เด็กๆไม่ชอบเลยนะครับเพราะว่ามันตื่นเต้นงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่อง Blink Bright ด้วยนะ
เล่นแบบนี้
บ๊ายบาย